ครับก็สวัสดีนะครับนะเจอกันเช่นเคยในช่องตะไบ Channel นะครับนะ วันนี้ เซตศูนย์นะครับเซตศูนย์งานกลมกับ หัว สามจับนะครับ มันก็จะมีเซตอยู่สองแบบเนาะตัวนี้ก็เป็นเซตจากลูกดิกนะครับก็ถือว่าเป็นการเซตหยาบๆอีกรูปแบบหนึ่งก็จะการใช้ไดแอนนะครับก็เป็นการเซตแบบละเอียดนะอ่ามาดูกันนะครับ อ่ะผมเปิดรอบก่อน นะครับ อันดับแรกเราก็นะ ผมก็จะใช้หัว หัวเล็กกันแล้วกันนะครับนะใช้หัวเล็กสี่มิลนะครับ ก็เราก็ เซตอ่าตำแหน่งของแกน Y ก่อนนะครับแกน Y เราก็กะกะเอาให้มันประมาณใกล้เคียงครึ่งหนึ่งนะครับไม่ต้องครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับนะ นะครับ เรากดลงมานะครับ ไอ้ตัวมันจะล็อกไว้ นี่ ล็อกกันดีไว้นะครับ อ่ะ แต่ให้ตัว ลูกดิ้งมันเด้งออกนะนะครับ นี่เห็นไหมครับ ให้ตัวลูกดิ้งมันเด้งออก เอาใหม่ อ่ะให้มันนิ่งมันนิ่งแล้วให้มันเด้งออก นี่ พอมันเด้งออกมานะครับ ที่จอดิจิตอล อ่ะทีนี้ตำแหน่งแกนอะไรแกน Y เรากดกด Y ศูนย์ก่อนนี่กด Y ศูนย์นะครับ อ่าแล้วเราก็มายกตัว ลูกดิกขึ้นนะครับ นะครับลูกดิก center fix touch point อ่ะมีหลายชื่อนะครับ แล้วก็หมุนมาข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะ แล้วก็กดลง ใช้หัวสี่มิลนะครับถ้าสี่ก็สี่ถ้าสิบก็สิบนะครับใช้หัวเดียวนะ อย่างนี้ผมผมใช้สี่มิลเอ้ยผมใช้สี่มิลนะครับก็ ใช้สี่มิลเท่ากัน เราก็เซต นะหมุนเข้าไปนะครับเบาๆนะครับ มือใหม่อาจจะไม่คล่องเท่าไหร่ แล้วก็พอใกล้เราก็เคาะตัวลิกนะครับให้ตัวลิกมันวิ่งหนีศูนย์นี่มันจะวิ่งมาทางนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เห็นชัดเจนดีกว่า นะ นี่นะครับ ตัวลิกมันจะวิ่งหนีจึ๊กออกมานะครับ อ่าแล้วที่จอดิจิตอลเรา นะครับ แกน Y เนาะอย่างเครื่องนี้จะกดง่ายเลยจอรุ่นนี้นะครับ Y เศษหนึ่งส่วนสองนะครับ นี่ก็จะได้ยี่สิบหกจุดสี่เก้าตัวนี้ก็คือตรงศูนย์กลางศูนย์กลางของแกน Y นะครับนะ หมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าผมหมุนไปเลขเลขศูนย์ ตำแหน่งแกน Y ก็อยู่ตรงกลางศูนย์เลย ตรงกลางชิ้นงานนะครับ นี่ อ่าดูที่ชิ้นงาน นะครับนี่ แกน Y ได้ศูนย์แล้วต่อมาแล้วก็เซตแกน X นะครับ แกน X ก็เหมือนกัน นะครับถ้าเราใช้สี่ก็สี่นะครับ อันนี้อ่ะผมใช้ตัวตัวสี่ก็แล้วกันนะครับ สี่มิล หมุนเข้าไปให้ตัว ลูกดิ้งนี่มันชนกับชิ้นงานแล้วมันเด้งหนี อ่ะไหมครับมองเห็นไหมมันจะเด้งออกมาเอาใหม่ ค่อยๆเคาะนะครับ นี่เด้งออกมาแล้วนะครับพอมันเด้งออกมาเช่นเดิมนะครับอันนี้แกนอะไร แกน x นะครับ ที่ตำแหน่งของแกน x เราก็เซตเป็นศูนย์ x ศูนย์นะครับนะ แล้วก็หมุนไปเซตอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะเริ่มคล่องแล้วตากล้อง <laughs> นะ แล้วก็หมุนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้หัวเล็กสี่มิลแล้วก็ฝั่งนี้ก็หัวเล็กสี่มิลด้วย นี่ครับแล้วก็ อ่ะ เปลี่ยนด้าน แล้วมองเห็นนะครับ นะถ้าไม่ได้หมายก็หมุนออกมาครับแล้วก็จึ๊กจึ๊กจึ๊กขยับกันนะ เคาะนะครับ นี่มันจะเด้งออกมานะครับ นะตัวลูกดิกตัว touch point เด้งออกมาแล้วก็มาที่จอดิจิตอลเช่นเคยนะครับ อันนี้แกนอะไร แกน x นะครับผมก็จะกดนะ x หารสองนะครับนี่เราก็จะได้ ศูนย์กลางของชิ้นงานนะครับทั้ง แกน x แกน y ก็คือตรงตรงกลาง center ของงานกลมเรานะครับในการ ใช้หัว หัวจับเซตศูนย์งานเอ้ยหัว ใช้หัวจับสามจับจับงานนะครับ อ่าโอเคนี่มาดูกัน ครับนี่นะครับก็จะได้ศูนย์กลางของ ชิ้นงานของเรานะครับกลาง center เห็นไหมครับนี่ เราก็ได้ศูนย์กลางชิ้นงานเลยนะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับเทคนิควิธีการเซตศูนย์งานโดยใช้ตัวลูกดิกนะครับ หลักการก็คือ ถ้าเราเซตแกนไหน สมมติเราเซตแกน x ใช้สี่มิลนะครับเราก็ใช้สี่มิล เซตแกน y ใช้สิบมิลเราก็ใช้สิบมิลนะครับก็คือใช้ diameter เท่ากันห้ามสลับกันเด็ดขาดนะครับมันจะผิดนะครับอ่าโอเคนะครับคลิปนี้นะครับสั้นๆนะครับการเซตหัว การเซตศูนย์งาน นะครับ ของหัวสามจับนะครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยครับนะช่องตะไบชาแนลนะครับสาระดีๆของงานมิลลิ่งงานกลึงงาน ซี เอ็น ซี นะครับเข้าไปดูเพิ่มเติมในช่องได้นะครับนะคลิปนี้วันนี้ก็สวัสดีครับผม